ในวันที่จะโหวตนายกวันที่ห้าก่อนจะมาถึงวันนั้นมันก็มีการพัฒนาทาง ทางการเมืองคือมีประเด็นปัญหาทางการเมืองมาตลอด
ค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าจะมีการไปนำพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติประกาศมาตั้งแต่ต้นว่าเรารับไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามีอุดมการณ์ทางการเมืองแนวคิดทางการเมืองตรงกันข้ามกับเรา
ค่ะ
มาตลอด จะไปใช้วิธีการให้เอา พรรคการเมืองนั้นเนี่ยมาสนับสนุน และไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาล เป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าแนวทางวิธีทางการเมืองแบบนี้ผมรับไม่ได้มันเป็นวิธีการทางการเมืองที่ไม่ถูกต้อง รัฐบาลจะกลายเป็นเบี้ยล่างของพรรคการเมืองอื่นซึ่งไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งในทางการเมืองเป็นสิ่งที่เกิดไม่น่าจะเกิดขึ้นและผมรับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองคือลักษณะแบบนี้ในมุมของผมผมเห็นว่าเป็นการผิดกฎหมายพรรคการเมือง
ค่ะ
ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ สองเหตุผลนี้ครับที่ผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะ ลงคะแนนเสียงให้ท่านอนุทิน ทั้งทั้งที่โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เคารพรักกับท่านอนุทินมากและผมก็คิดว่าท่านเป็นคนที่มีความเหมาะสมคนหนึ่งแต่ด้วยวิธีการลักษณะนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องกันเนี่ยต่อมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางพรรค เพื่อไทย เอง ก็ไปติดต่อ เพื่อที่จะให้พรรคการเมืองบางพรรคนั้น มาสนับสนุนในการตั้งรัฐบาลในรูปแบบเดียวกัน ซึ่งลักษณะนี้ผมบอกแล้วว่าในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจึงเห็นว่าเราไม่สามารถ ถ้าหากว่าจะต้องมีการตั้งรัฐบาลด้วยวิธีการนี้เราไม่สามารถที่จะโหวตสนับสนุนใครได้เลยทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นความคิดผมแต่ว่าในการบริหารจัดการพรรคเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องผ่านกรรมการบริหารพรรคก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่ เรียกประชุมกรรมการบริหาร ผมว่าย้อนกลับไปว่าหลังจากวันที่ห้าแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีการพูดคุยกัน กับผู้บริหารพรรคระดับสูงว่าเราคงจะถ้าวิธีวิธีการเป็นแบบนี้เราคงจะร่วมไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับ ก็คุยกันแล้ว ผมก็บอกว่าเออ เมื่อลักษณะอย่างนี้ก่อนที่มันจะถึงวันประชุมพรรควันอังคารเนี่ยมันอีกหลายวัน เราควรจะเชิญสสมาพูดคุยกันไหมก็มี ผู้ที่บริหารจัดการกันอยู่ก็บอกไม่ต้องเดี๋ยวจะเป็นคนไปติดต่อบริหารให้ให้สสเข้าใจเองนะครับผมก็รอมา
อือฮึ
จนกระทั่งคิดว่าเดี๋ยววันอังคารจะประชุม ปรากฏว่าพอวันจันทร์ผมก็ได้ข่าวซึ่ง ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่พอมาวันอังคารก็เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ปรากฏว่าวันอังคารเนี่ยในความคิดผมเนี่ย ผมคิดว่าถ้าการเมืองเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่น่าจะไปถึงวันโหวต เพราะผมเชื่อว่าถ้าการเมืองเดินมาถึงจุดเนี้ยน่าจะมีการเสนอยุบสภา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการเสนอยุบสภาจริงๆ
อือฮึอือฮึ
นะครับ ผมผมเล่าทีละฉาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันอังคารที่มีการประชุมกรรมการบริหารและสสเนี่ยวันนั้นก็เลยไม่มีการลงมติ
ค่ะ
หรือเป็นมติพรรคว่าจะให้ทำยังไง แต่เป็นการพูดคุยกัน
แปลว่าไม่มีการลงมติ พูดคุยกันเฉยๆค่ะ
ในการประชุมกรรมการบริหารเนี่ยไม่มีการลงมติ แต่เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เพราะว่าอะไรเพราะผมคิดว่ามันเดินไปไม่ถึงวันโหวตหรอก
อะฮะค่ะ
ในวันนั้นนะผมยังเชื่อว่ามีการยุบสภา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดินไม่ถึงวันโหวตปรากฏว่าเย็นวันอังคาร
ค่ะ
ก็มีข่าวว่ามีการเสนอจริงๆ
อืม
แล้วก็มีการส่งกลับคืน
ค่ะ
ก็มีสมาชิกที่เป็นสสหลายคนอ่ะติดต่อผมว่าเอ๊ะกรรมการบริหารพรรคน่าจะมีแนวทางให้เป็นมตินะจะได้รู้ว่าจะเดินการยังไงต่อไปด้วยเหตุนี้ครับผมก็เลยเรียกประชุมกรรมการบริหารฉุกเฉินเร่งด่วนวันพุธอีกรอบหนึ่งบอกว่าทางสมาชิกพรรคเนี่ยเขาอยากจะให้เรามีกำหนดแนวทางให้เขานะครับก็เลยมีการแสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าจะเอายังไงสำหรับผมเนี่ยผมก็แสดงความคิดเห็นแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ารูปแบบการจัดตั้งรัฐบาลลักษณะเนี่ยมันไม่ใช่รูปแบบที่เคยเกิดขึ้นและคนที่จะเป็นคนชี้กำหนดว่าใครเป็นรัฐบาลไม่ได้ร่วมรัฐบาลแต่เป็นคนกำหนดเงื่อนไขให้รัฐบาลเดิน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เท่ากับรัฐบาลนี้จะอยู่ภายใต้พรรคการเมืองอื่น
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เป็นรัฐบาลซึ่งไม่ใช่วิถีทางการเมืองที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันลักษณะแบบนี้ผมเห็นว่าเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งผลประโยชน์ซึ่งเป็นการผิดกฎหมายพรรคการเมืองด้วย
ค่ะ
ผมจึงมีความเห็นว่าไม่สามารถจะลงคะแนนให้ฝ่ายใดได้เลยถ้าหากว่าใช้วิธีการแบบนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ พัชระคุณเจริญภักดีนะครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง สืบสานรักษาต่อยอดนะฮะผมเองไม่ได้หยอดน้ำตาเทียมตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเช้านี้ก็ไม่ได้หยอดน้ำตาเทียมตาสว่างครับ ตาสว่างเพราะฟังอาจารย์พีพูดเรื่องการทำงานการเมืองท่านพีรพันธ์ท่านไม่เล่นการเมืองนะฮะท่านทำงานการเมือง คือผมก็ศึกษาท่านมานานแต่มาสัมผัสคือช่วงเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีรัฐบาลขององคมนตรีลุงตู่ผู้จงรักภักดีลุงตู่สองนะท่านมาจากการเลือกตั้ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองและหกสิบเช่นกันนะครับ แล้วก็ จากที่ปรึกษานายกก็มาเป็น เลขานายก แล้วก็มาเป็น หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติตามมติของ สมาชิกและคณะกรรมการบริหารพรรคครับ เรื่องของอาจารย์พีเรื่องของงานการเมือง ประชาชนไปศึกษา นักการเมืองนานาสายพันธุ์ กันเอาเองนะครับเราจะได้เห็นว่า นักการเมืองที่เคลื่อนไหวโดยเงินบริจาคโดยการลงถนนนั้นเขามีบริบททางการเมืองอย่างไรนักการเมืองวาทกรรม มีบริบททางการเมืองเยี่ยงใดเราก็มาดู จาก คำ พูดของอาจารย์พีที่ไลฟ์สดนะประหยัดอาจารย์พีใช้ไลฟ์สดไม่ต้องเงินไปให้สื่อนู้นสื่อนี้สื่อนั้น ไม่ต้องเอาของกำนันวันทาชิวหาเรียไปหาเลยใช้ไลฟ์สด ไม่ต้องไปจ้างสื่อทั้งตัวผู้และตัวเมียมาเชียร์ตัวเองนี่ผมนับถืออาจารย์พีเป็นกำลังใจให้ธีรพันธ์ พี่ตุ๋ยนะฮะรังสรรค์งานการเมืองต่อไปในนามพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ ด้วยแนวทางที่ว่าส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองมิใช่วาทกรรมและสัมสนทางการเมืองครับขอบคุณครับอันนี้คือเรื่องราวทางการเมืองจากปากอาจารย์พีรพันธ์แต่วันนี้ขอพูดถึงคนดีครับท่านมนัสสุวรรณลินฮะท่านมนัสสุวรรณลินท่านมนัส ผมสัมผัสท่าน ท่านเป็นข้าราชการประจำครับ ท่านเป็น ตอนนั้นท่านเป็น ปลัดอาวุโสเทศบาล ไม่ใช่ครับขอประทานโทษปลัดอาวุโส อำเภอเมืองสัตหีบครับ ต้องพูดความจริงนะฮะต้องขอบคุณท่านปลัดกระทรวง ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นอดีตผู้ว่าลำพูนผมสัมผัสท่านตั้งแต่ตอนนั้น ธรรมนัส สัมผัสท่านตั้งแต่เป็น ผู้เอ้ยปลัดอาวุโสเทศบาลนาจอมเทียนนะฮะ ก่อนลุงตู่จะเด็ดดอกไม้หลากสีไพรีระยอเดช ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ด ผมต่อสู้กับเรื่องราวที่ไม่ดีหลายจังหวัด สมุทรปราการชลบุรีและ พื้นที่นาจอมเทียนนะฮะ ทำธุรกิจท่องเที่ยวมีมาเฟียเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นขาใหญ่ โคตรเจ้าพ่อโคตรเจ้าแม่ ผมก็ กราบเรียนหัวหน้าคอสอชอครับ ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ต่อมาท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีก็ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านก็ให้ หม่อมหลวงปนัดดา รัฐมนตรีประจำสำนักนายกเข้าไปดูแลในเรื่องนี้นะฮะให้ พลเอกพิจารณ์ธีรเนตรดูแลความปลอดภัย นะฮะแล้วก็ให้ หน่วยงานต่างๆรวมทั้ง นาวาเอกคมสัน เอ่ยแต่ชื่อนะฮะปัจจุบันท่านย้ายไปอยู่ราชสำนักแล้ว อันนี้เป็นนาวิกโยธินครับดูแลความปลอดภัย ท่านปนัดดา ท่านเป็นข้าราชการท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงมหาดไทยท่านก็มีความแหลมคมนะฮะเป็นหลานของกรมพระยาดำรงด้วย ก็ประสานทางจังหวัดและ ทางอำเภอสัตหีบครับผมต่อสู้กับเรื่องราวไม่ดีเยอะแยะมากยามถูก ขู่ฆ่าอะไรมากมายนะ ในพื้นที่ สัตนาจอมเทียนคือบ้านอำเภอพื้นที่ที่มีขาใหญ่ ธรรมนัสเนี่ยไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนเลยนะฮะวันหยุดวันธรรมดาท่านมาให้กำลังใจ ท่านมาให้กำลังใจให้คำแนะนำ ทางข้อกฎหมายนะ จนกระทั่งเนี่ย ท่านก็ มาเป็นผู้ตรวจนะฮะ ท้องถิ่นสธคือท่านมาเป็น เลขานุการกรมก่อนนะท่านมนัสเนี่ยมาด้วยตัวเองเลยคือ ท่านมนัสเนี่ยผมชื่นชมท่านท่านเติบโตด้วยความรู้ความสามารถ ผมเชื่อว่าท่านปลัดมทเนี่ย ท่านคงมองเห็นตรงนี้นะ เพราะอะไรครับตอนนี้ท่านอนุทิน โปรดเกล้าแล้วจริงแต่ท่านยังไม่ได้ แถลงนโยบายเพราะนั้นท่านยังไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว ในกระทรวงมหาดไทยนะฮะการ เลื่อนยศปลดย้ายเป็นเรื่องของ ปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยแท้ครับเอาย้อนมาเรื่องธรรมนัสครับ ธรรมนัสก็มาเป็นเลขานุการกรมนะฮะ ผมก็ต่อสู้กับเรื่องราวไม่ดีในเชียงใหม่ครับได้รับคำแนะนำจากท่านตลอด จนกระทั่งท่านเป็น ท้องถิ่นจังหวัดผมก็ยังต่อสู้กับจังหวัดนั้นๆอยู่ยังไม่จบด้วยนะฮะ ยังไม่จบแต่ว่า ก็เดินหน้าต่อหลังจากท่านอนุทิน แถลงนโยบายครับ ธรรมนัสก็เติบโตเชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะฮะเติบโต ไปเรื่อยๆเป็นคนดีเป็นคนไม่มีเส้นนะธรรมนัสเนี่ย ท่านก็เติบโตจนท่านเป็นผู้ตรวจ แต่ความแหลมคมความเฉียบทางด้านข้อกฎหมายทั้ง ท้องถิ่นและท้องที่นะฮะ ธรรมนัสเนี่ยท่านรองผู้ว่าสระบุรีท่านใหม่เนี่ยต่างกับคนอื่นคือ ท่านมาจากท้องที่คือปวุโสและมาอยู่ท้องถิ่นนะ เพราะนั้น ก็เป็นสิงห์เป็นสิ่งที่รวมระหว่างท้องถิ่นกับท้องที่นะ ในช่วงที่ท่านเป็นผู้ตรวจเนี่ยผมเชื่อว่า ท่านอนุทินไม่เคยรู้จักมาก่อนหรอกแต่เห็นการทำงานที่ตรงไปตรงมาและมีความรู้ข้อกฎหมายก็เอามาช่วยงานอยู่ช่วง ท่านถ้าเป็นนักติดตามผม เอฟ ซี ท่านอนุทินนะ ที่เป็น เอฟ ซี ท่านอนุทินเพราะอย่างนี้ครับผมเป็น เอฟ ซี ลุงตู่ท่านอนุทินก็ไป รับลุงตู่นะฮะรับลุงตู่ครั้งที่สองนะฮะลุงตู่ไปครั้งแรกหมุยนั้นไปเปิดเรื่องการท่องเที่ยวครั้งที่สองนี่ก็ไป ที่พูดร่วมรวมใจสร้างชาติที่หมุยนะฮะ พี่เกียงเป็นแม่ทัพภาคที่สี่เป็นเพื่อนพี่ติ่งพลเอกสันติพงศ์เพราะนั้นเนี่ยพี่ๆรุ่นยี่สิบสองผมก็จะคุ้นเคยหลายท่านรวมทั้งพี่เขี้ยมพลเอกสุพลตามนานนท์ ก็ คือท่านอนุทินเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็มีรูปถ่ายกับท่านด้วยนะฮะก็ถึงรู้ว่าเออท่านอนุทินนี่ท่าน เชี่ยวชาญหลากหลายเรื่องราวครับแต่วันนี้เนี่ยที่ต้องให้กำลังใจท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยและท่านมนัสนะฮะท่านรอง ผู้ว่าสระบุรีท่านล่าสุดเนี่ยว่าเหมาะสมถูกต้องชอบธรรมครับ คือเป็นประจำลำดับเลยฮะ ผู้ตรวจหลายคนเลยก็ขึ้นไปรองผู้ว่ามากมายผู้ตรวจสธเนี่ยนะฮะ คือผมเนี่ยรู้เรื่องราวสธท้องถิ่นมาตั้งแต่ เป็นกองราชการส่วนตำบลนะฮะ แต่มาเข้าใจบริบทของ กรมส่งเสริมท้องถิ่นเมื่อช่วงธรรมนัสมาอยู่สธนี่นะ แล้ววันนี้เองเนี่ย ในวันที่ท่านปลัดมหาดไทยเนี่ย มีคำสั่งให้ท่านมาลงแรง รองผู้ว่าสระบุรีเนี่ยผมขอใช้โอกาสนี้เป็นกำลังใจให้ท่านมนัสนะฮะท่านรองผู้ว่าสระบุรี อดีตผู้ตรวจผมว่ามือดีเลยคือคืออย่างนี้ครับกรมสธเนี่ยในยุคที่ ท่านผู้ตรวจมนัสมาอยู่เนี่ยคนรู้จักสธและเชื่อมั่นสธเพราะท่านนะฮะจาก เฟซบุ๊ก จากข้อกฎหมายแล้วท่านมนัสเนี่ยท่านไม่เคย ทำอะไรที่นั่นแต่กลับทำในสิ่งที่ชอบคือท่านติวด้วยนะลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเนี่ย ผมเนี่ยตอนอยู่มิโมซ่าเนี่ยเหมือนลูกศิษย์ท่านกับเรื่องข้อกฎหมายว่าสู้กับมาเฟีย สัตหีบมาเฟียนาจอมเทียนมาเฟียบ้านอำเภอครับไม่ง่ายนะถ้าไม่ได้รับคำแนะนำข้อกฎหมายจากปลัดอาวุโสที่ชื่อหรือพ่อใหญ่ที่ชื่อมนัสท่านนี้แหละ ครับก็ทำให้เรามีช่องทางสู้จนกระทั่ง นายกลุงตู่แล้วก็ ท่านมทหนึ่งขณะนั้นเนี่ย ท่านอนุพงศ์ก็มีคำสั่งให้ คู่กรณีผมพ้นหน้าที่นายกไปและปัจจุบันก็ รับโทษานุโทษจากคำพิพากษาของศาลทุจริตนะฮะอยู่ที่เรือนจำนี่ครับโอกาสนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณ และเป็นกำลังใจให้ท่านมนัสท่านรองผู้ว่า สระบุรีครับมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ผมก็งงมากอันนี้คนดีครับเราต้องส่งเสริมคนดีชื่อมนัสนะฮะ ไม่มีเส้นร้อยเปอร์เซ็นต์คนชื่อมนัสเนี่ยนะครับเติบโตด้วยตัวเองครับ เป็นกำลังใจให้ท่านปลัดมหาดไทยซึ่งผมรู้จักท่านสมัยเป็นผู้ว่าลำพูนลุงตู่ลงพื้นที่ตรวจนะครับ วันนี้เราต้องยึดมั่นความดีให้กำลังใจคนดีชื่อพีรพันธ์พี่ตุ๋ยนะฮะสารีวิภาคให้กำลังใจ คนดีที่เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยและ ท่านมนัสวรรณรินทร์ รองผู้ว่าสระบุรีคนล่าสุดครับความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลูกเอกบางหลงคนมานอกครับขอบคุณครับ
นิดอุดรนครของ อุบลน้องแดง สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอ๋ย อำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกฐิน น้องนรินทร์อยู่มุกดา ปรบมือ